โอเค เอาล่ะทุกคน เนื่องจากวันนี้ตอนแรกกูกะจะทำคลิปเล่นเกมกัน แต่ออกมาเละเทะมาก ซึ่งกูก็เลยนึกออกอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้จะทำคลิปเล่าเรื่องด้วย เพราะงั้นเราเลยเอามาเล่าเรื่องดีกว่า แทนที่จะเสียเวลาไปตั้ง 4 ชั่วโมงกับการไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย โอเค ย้อนกลับไปในสมัยวัยเด็กกะโปโลของกู มีสิ่งหนึ่งที่กูเกลียดมากที่สุดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็คือวิชาสุขะ สาเหตุที่ไม่ชอบวิชานี้ไม่ใช่เพราะครูสอนแย่เกินไปหรืออะไรต่างๆ แต่เป็นเนื้อหาที่ครูสอนมา คือกูเรียนเรื่องเหี้ยนี่ตั้งแต่ป.4 ยันม.4 แล้ว ตอนเนี้ยกูจะขึ้นม.5 แล้ว และถ้าม.5 ยังมีเรื่องเหี้ยนี่อยู่อีกแล้วก็กูจะโดดเรียนแน่ๆเลย แล้วมาดูตัดภาพมาดูตรงวิชาที่กูไม่ถนัด วิชาภาษาอังกฤษแม่งยังดูง่ายกว่าเลยอะ แบบไม่น่าเบื่อด้วยซ้ำ
What do you like?
I like.
Yes, what do you like?
I like. เนื่องจากช่วงนี้เรียนออนไลน์ เพราะงั้นที่บ้านก็เลยจะใช้งานกูเยอะขึ้นนิดหน่อย เวลาตัดคลิปของกูก็เลยเหลือแค่เสาร์กับอาทิตย์เท่านั้น แต่กูจะลงคลิปบ่อยๆ บายจ้ะ